อ่ะ ฮาวฮีฮาวฮาว ฮาวครับ สามสองศูนย์ เล่นขี้เลน ฮาวจังเลย หรือว่า ประตุงกันว่าอะไรนะพยศพยศ อ่าเจ้าเคสสามสองศูนย์พยศอีกแล้วอู้ ว้า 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 นู่นโยนไปทางนู่นโยนขึ้นไปข้างบนนู่นน่ะ โอ้ย พอแต่ไปเย้ยขับรถหนี้แหละเมื่อกี้ เพื่อ ไปเย้ยกลัวเปื้อนนะครับพี่น้อง เน่เน่เน่ โอ้ โอ้ นานๆจะได้เล่นเลนทีหัวหน้าจะร้อย โอ้ยเปื้อนหมดแล้วข้างหน้าเจ้าของ แกล้งใครนะตาต้าล้างนะเมื่อเช้าเนี่ย แกล้งเขาแต่เจ้าของเนี่ยมอมแมมเลย เลยเลย ไปเลยขับรถหนีไปด้านบนเลยครับ มาจอดรอฮะแต่ว่า หัวหน้าจะร้อยมัวแต่ตักขี้เลนนะครับ อ่า ตักขี้เลนอ่ากวาดขี้เลนอยู่ โอ้ เลนเข้ามาหาแล้วหัวหน้าจรด หัวหน้าจรดเปิดแคบไปไหมเปิดหน้ามันแคบเกินไปหรือเปล่า โอ้ตาตามาถึงก็ดันดินเลยครับฝั่งโน้นด้านบนนะครับ นี่เล่นขี้เลนอย่างนี้พวกปาตุงไม่มานะ ยังไม่เห็นมานะครับ ตามมาโดนจัดแน่ ผสมเลนไปเปียกๆหน่อยก็ไม่เป็นไรดอก เพราะว่าเดี๋ยวมันก็แห้งแล้วอากาศแบบนี้นะครับ ทะเลซาลงมาแล้ว แต่ว่าการยืนตักมันจะตักยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันลื่นนะฮะ เลนมันลื่น เจอแล้วทีมงานหกล้อวันนี้ เจอขี้เลนแน่ เออ ว้าเออ เอ๊ะหัวหน้าจะรอดไง ไปใส่ไม่เยอะครับว่ามันมีเลนปนนะกลัว อ่ามันไปไหลลงใส่ โอ้ยหัวหน้าช่วยดูไม่จืดเลยครับ หน้ากระจกเจ้าของแกล้งเขาแต่ว่าเจ้าของนี่ เต็มอาญะครับ มันเข้าสองไม่ได้ จอดรอก่อนตรงนี้แหละ อ๋อ เอ๊ะมันล็อกหัวทำไมทำไมมันโยกเยกโยกเยก โอ้แต่ละคันก็ดูเหมือนที่จะล้างรถแบบดูมีราศีหน่อยนะครับ แต่ว่าตรงนี้น่าจะมีอ่าเทด้านบนอีกรอบหรือเปล่า โอ้ โอ้หน้าลอยครับหน้าลอย ทีมงานเจอแน่วันนี้เจอขี้เลนหัวหน้าโจรแน่นอนเลย ทีมงานรถหกล้อ อ่ามีทั้งดินเลนแล้วก็มีทั้งดินแห้ง ผสมผสานกันไปมีทั้งหินมีทั้งทรายนะครับ ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบทีมงานรถไปเรื่อยๆนะครับ จัดสามสี่ตัก ตักไม่ไม่เต็มนะไม่อุ้มนะครับมันอุ้มไม่ได้ครับขี้เลนมันเละ โอ้หัวหน้าโจรก็ ดูครับเมื่อกี้พยศ พยศไปพยศมาดูครับหน้ารถเจ้าของ โอ้ยดูไม่จืดเลย หัวหน้าโจร หน้ารถเจ้าของดูไม่จืดเลย เอาปลายอเย้ยทำไมไม่มาวิ่งกับเขาล่ะไปทำอะไรปลายอเย้ย ได้กระจกใหม่กระจกนาซาใหม่หรือเปล่าได้ยินข่าวว่า อ่า เฮียซื้อกระจกนาซามาให้ใหม่ สงสัยประกอบกระจกนาซาหรือเปล่า เล่นเลนครับเลนก็เยอะเหมือนกันนะ โอ้ เลนฝั่งนี้ก็เหลือหนาอยู่ <laughs> ยอแกล้งเขายอเขาดูหน้าดูหน้ารถเจ้าของนะหัวหน้าจรวย หน้ารถเจ้าของดูไม่ได้เลยนะครับ <laughs> หัวหน้าจรวยไม่ใส่เยอะนะครับเพราะว่า พอดีพอดีครับ อ่ะเดี๋ยวเรา ร้อนครับไปหาร่มก่อน ไม่ไหว โอ้เสียงลั่นเสียงลั่น อ่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ